หนึ่ง รู้จักการลงทุนในหุ้นได้อย่างไร ก็ก่อนหน้านี้ผมลงทุนในกองทุนเปิดตามธนาคารทั่วๆไปฮะ จนได้ ไปเจองาน Money Expo ฮะ ลงทุน ทำเงินให้งอกเงยนะ ก็เลยได้เปิดพอร์ตหุ้นเป็นครั้งแรก แล้วก็ลงทุนในตลาดหุ้นเรื่อยมา ก็จากวันนั้นถึงวันนี้ก็สองปีแล้วครับ สไตล์การลงทุน เอ่อเป็นแบบไหน ก็ส่วนใหญ่จะดูจากกราฟเทคนิคนะครับ แล้วก็จะขอให้อ่า marketing คุณเอกเนี่ยช่วยช่วยดูงบการเงินให้ด้วย ก็ถ้าหากงบการเงินดี แล้วทางเทคนิค อ่าสวยด้วยก็ตัดสินใจลงทุนนะครับ ผม happy กับ marketing คุณเอกมากครับ อขอข้อมูลอะไรอย่างนี้ขอข่าว สามารถ contact ได้ สามารถติดต่อได้ตลอดเวลา ตรงนี้ happy มากครับ คำถามที่สี่ครับ ผลตอบแทนในการลงทุนเป็นอย่างไรบ้างหลังใช้บริการกับเรา ก็ตอนนี้ตั้งแต่เปิดพอร์ตมาตั้งแต่ประมาณเดือนมิถุนาสองห้าห้าเก้าจนถึงปัจจุบัน พอร์ตของผมโตขึ้นประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถือว่าดีเยี่ยมมาก ชื่นชอบบริการด้านไหนของเราบ้าง เอาผมโอเคตรงที่ว่าคุณเอก อาจจะให้ให้คุณเอกเนี่ยหาเหมือนแนะนำช่วยแนะนำหุ้นนะครับ ช่วยแนะนำหุ้นว่าตัวไหนงบดีบ้างอะไร ตัวไหนที่น่าสนใจ ผมก็จะมาศึกษาดูอีกทีหนึ่ง ตรงนี้ happy มากครับ
ติดตามบทความเพิ่มเติม เปิดบัญชีหุ้น กองทุนรวมได้ที่ Facebook Stockforfriends หรือไม่พลาดทุกคลิปด้วยการกดติดตาม Subscribe